ขุนนางราชสำนักเกาหลี ชิน ซุก-จู อัครเสนาบดีแห่งราชวงศ์โชซอน ชิน ซุก-จู เกิดเมื่อวันที่ สอง สิงหาคม พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ อัครมหาเสนาบดีแห่งราชวงศ์โชซอน ซึ่งดำรงตำแหน่งถึงสองสมัย คือตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้า ถึง พ.ศ. สองพันเก้า และอีกครั้งใน พ.ศ. สองพันสิบสี่ ถึง พ.ศ. สองพันสิบแปด ชิน ซุก-จู มีส่วนร่วมในการออกแบบอักษรฮันกึล หรือภาษาเกาหลีในปัจจุบัน เมื่อ พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ในรัชสมัยพระเจ้าเซจงมหาราช ขณะนั้นชิน ซุก-จูมีอายุเพียง ยี่สิบหก ปี ชิน ซุก-จูมีบทบาทสำคัญในการผลักดันองค์ชายซูยังขึ้นเป็นพระเจ้าเซโจร่วมกับฮันมยองฮี เมื่อ พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด กระทั่งได้รับการแต่งตั้งเป็นอัครเสนาบดีหรือยองฮีจองในสมัยแรกเมื่อ พ.ศ. สองพันห้า จนถึง พ.ศ. สองพันเก้า เมื่อพระเจ้าเยจงสวรรคตโดยมิได้แต่งตั้งรัชทายาทไว้ใน พ.ศ. สองพันสิบสอง ชิน ซุก-จูจึงร่วมมือกับพันธมิตรทางการเมืองของเขาอย่างฮันมยองฮีอีกครั้งในการผลักดันองค์ชายชาซาน พระโอรสองค์เล็ก ในเจ้าชายรัชทายาทฮุยกยอง พระเชษฐาของพระเจ้าเยจงขึ้นเป็นพระเจ้าซองจง และชิน ซุก-จูก็ได้กลับมาดำรงตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีเป็นสมัยที่สองตั้งแต่ พ.ศ. สองพันสิบสี่ ก่อนจะลาออกจากตำแหน่งและราชการและถึงแก่อสัญกรรมในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสิบแปด สิริรวมอายุได้ ห้าสิบเจ็ด ปี สามร้อยห้าสิบห้า วัน